แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นสตรอเบอรี่ที่แม่หมู <laughs> ซื้อมายังไม่ถึงเดือนนะคะ ตอนที่ซื้อมาก็เริ่มเห็นว่าเขาออกดอกนะคะ ประมาณหนึ่งดอกสองดอกนะคะ วันนี้ก็ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนแต่ดอกที่เขาออกมานี่ ผลเขาโตแล้วนะคะ นี่อีกหน่อยก็จะแดงแล้วนะคะ แม่หมูซื้อมาในราคาถุงละห้าสิบบาทนะคะ ก็ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะช่วงหน้าร้อนเขาจะรอดไหมนะคะ แต่ก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนในเรื่องของการดูแลของแม่หมูก็คือ ปลูกแบบง่ายๆเนาะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ แม่หมูจะ ทำการ เติมปุ๋ย เอ บี ให้เขานะคะ ปุ๋ย เอ บี ก็คือปุ๋ย เอ บี ที่อยู่ใน ในกล่องผักของแม่หมูเองนะคะ แม่หมูปลูกผักแบบไฮโดรนะคะ ก็จะใช้ปุ๋ย เอ บี นะคะ ทีนี้ก็ได้นำปุ๋ย เอ บี เนาะมาให้เขานะคะ ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงบ่าย ที่ไม่ใช่จะเย็นนะคะ บ่ายประมาณบ่ายสามเนาะ ก็จะให้เช้าแล้วก็บ่ายสามนะคะ หรือว่าเราจะให้ตอนเช้าแค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ เวลาให้ก็คืออย่าให้โดนใบของเขาเนาะ ก็จะทำการทำแบบนี้แล้วก็ เทน้ำปุ๋ยลงไปนะคะ จะให้ทุกวันนะคะ ก็คือ ปุ๋ยตัวนี้เขาจะได้รับสารอาหารในทุกวันเนาะ ปุ๋ย เอ บี ก็จะมี สารอาหารที่ครบนะคะ ซื้อมาสี่ถุงเนาะ สี่ถุง สามถุงนี้จะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ สองถุงก็จะเป็นผลโตแล้วนะคะ ถุงนี้ก็จะโตก่อนก่อนเพื่อนหน่อยนะคะ ลูกลูกผลของเขานะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งถุงนะคะ เขาจะมีสองต้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือจะไม่มีดอกเนาะ ตอนที่ซื้อมานะคะ แม่หมูได้ทำการทดลองปลูกแบบไฮโดรโปรนิกเหมือนกับผักของแม่หมูนะคะ นี่ ก็ได้ทำการนำออกจากถุงนะคะ เพราะว่าพอดี <laughs> ถุงนี้มันมีสองต้นเล็กๆนะคะ ก็เลยนำออกจากถุงแล้วก็นำรากของเขานะคะมาล้างเนาะ รากไหนที่เยอะเกินก็ตัดออก รากไหนที่ดำๆหน่อยก็ตัดออกนะคะ พามาดูรากนะคะ นี่ นี่ก็ได้ทำการชำน้ำไว้ประมาณ เอ่อสองสัปดาห์เลยนะคะ ก็ เผื่อๆว่าจะรอดหรือไม่รอดยังไงนะคะ ก็เลย ได้ทำการ เอาเอามาใส่ในฟองน้ำแล้วก็ในถ้วยปลูก แล้วก็ชำน้ำน้ำเปล่านะคะ ไว้ประมาณสองสัปดาห์เนาะ ก็ ไม่ได้รับสารอาหารประมาณนานอยู่นะคะ แต่เขาก็อยากออกดอกนะคะ นี่ ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ มาทั้งสองต้นเลยเท่าๆกันเลยนะคะ เหมือนเขาจะอยากออกดอกออกผลมากๆเลยนะคะ ค่ะแม่หมูก็ได้ทำการทดลองเนาะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะรอไหลของเขานะคะ พอได้ไหลของเขาถึงจะนำไหลมาปลูกในน้ำนะคะ เขาก็อยู่ในถุงของเขาดีๆก็ปล่อยให้เขาออกลูกออกไหลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเขาได้ไหลเยอะๆก็ดูแลกันไปถ้าเขาแก่เกินไปก็คัดทิ้งนะคะเราก็จะนำไหลของเขามาเลี้ยง ให้ออกลูกแทนนะคะ ก็ สำหรับที่แม่หมูศึกษามานะคะสตรอเบอรี่ก็สามารถออกดอกออกผลได้ไป จนถึงเดือนมีนาเมษาไปเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะหรือว่าเขาจะ แอบออกนอกฤดูก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> ซื้อมาตอน ก็ น่าจะ เดือนนี้แหละค่ะซื้อมายังไม่ถึงเดือนเนาะเดือนมกราเนี่ยแหละที่ซื้อมา ก็พอดีไปเจอนะคะแล้วก็ ลูกสาวตัวเล็กชอบนะคะอุ้ยน่ารักจัง ตัวเล็กชอบกินมากผลไม้อะไรก็ไม่กินนะคะแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่นางกินนะคะก็ มีแพลนวางแผนไว้ว่า ปีหน้าเราต้องมีสตรอเบอรี่เยอะๆกว่านี้นะคะจะ ขยายไหลไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่รอดในช่วงหน้าแล้งหรือว่ายังไงเนาะแม่หมูก็ทำการ สั่งไหลจากที่อื่นมาปลูกแทนนะคะจะเริ่มปลูกประมาณ เดือนกันยาเนาะ เดือนกันยาเราก็จะสั่งไหลสตรอเบอรี่มาปลูกนะคะเดี๋ยวปีหน้าจะทำโรงเรือนสำหรับสตรอเบอรี่โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ไม่ให้แมลงเข้าด้วยเนาะปีหน้า อ๋อปีนี้นะคะปลายปีเนาะ <laughs> ขอโทษนะคะพูดผิดพูดถูกเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่า ถูกใจมากๆเลยนะคะสตรอเบอรี่ก็ผลใหญ่กว่ากว่าที่เราไปซื้อตลาดเนาะ ไปซื้อตลาดลูกเล็กๆนะคะก็ประมาณ แปดเก้า ลูกก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเนาะซื้อมาให้เด็กนะคะ แล้วก็กล่องเล็กๆก็หกสิบนะคะถ้าลูกใหญ่หน่อยก็เป็นร้อยนะคะ ก็ถือว่าแพงมากนะคะสำหรับการซื้อสตรอเบอรี่กินบ้านเรานะคะอ่าออกจากเรื่องสตรอเบอรี่พามาดูผักของเราบ้างนะคะ ตอนนี้แม่หมูก็ยุ่งๆอยู่กับการทำผักนะคะเป็นผักระบบไฮโดรโปรนิกน้ำนิ่งนะคะยังไม่มีระบบน้ำวนนะคะ ก็วันพรุ่งนี้ก็จะทำการ เก็บขึ้นช่ายส่งแล้วนะคะนี่ เวลาเราเก็บขึ้นช่ายส่งแล้วเราก็จะมี กล่องว่างนะคะกล่องว่างก็จะลงเป็นสลัดไปก่อนนะคะเพราะว่าขึ้นช่ายที่เราเพาะ ยังไม่พร้อมที่จะมาลงเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะคะแล้วก็มีรุ่นเพาะใหม่นะคะ เพาะใหม่อยู่ข้างนอกก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเพาะสลัดนะคะอันนี้ก็พร้อมที่จะย้ายลงถ้วยแล้วนะคะแต่แม่หมูคิดว่าแม่หมูจะ นำออกตลาดนัดนะคะเพื่อเป็นการขายต้นกล้านะคะ อันนี้จะพามาดูเมล็ดที่ลอง เพาะไว้แบบนี้นะคะถ้าเขาออกรากออกอะไรก็ค่อยจะ นำปักนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วพุ่ม มีน้ำเต้า มี อ่า อ่า ซูกินี่ อันนี้น้ำเต้า ซูกินี่ ฟักแฟง <laughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นโหระพานะคะ นี่ เราดูนะคะว่าจะงอกไหมนะคะ ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า อ่า ต้นกล้าของผักสลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า กรีนปัตตเวีย อันนี้ก็จะเป็น green oak red oak นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น red coral พวกนั้นจะเป็นสลัดแก้วสีม่วง สลัดแก้วสีเขียวนะคะ ค่ะ ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ ตรงนู้นก็จะเป็น red cos นะคะ ส่วนตัวนี้ก็สงสัยจะเป็น red mini cos นะคะ สับสนไปหมดนะคะ เพราะเยอะมากนะคะ นี่จะพามาดูพวกที่ลงกล่องได้ประมาณอายุ สามสิบ วันนะคะ นี่ เริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะมี ผักกาด ผักกาดหอมอิตาลี green cos ฟิลเล่นะคะ green cos จะไปไวกว่าเพื่อนนะคะ คือเราอาศัยว่า green cos ได้ถอนออก แล้วพื้นที่ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอดีเลยนะคะสำหรับการโตของผักกาดหอมอิตาลี แล้วก็ฟิลเล่นะคะ ตรงนี้ก็จะนำถ้วยปลูกมายัดปิดรูนะคะนำฟองน้ำใส่แล้วก็มาปิดรูไว้นะคะ เพื่อไม่ ป้องกันไม่ให้ปุ๋ย เอ บี ของเราระเหยนะคะ ก็ไหนๆก็พามาชมสวนนะคะ ก็พามาชม สะระแหน่ของเรานะคะ งามมากนะคะ ก็ชำน้ำไว้ยังไม่นานแล้วก็นำมาลง ในน้ำปุ๋ยนะคะ อันนี้โอ้โหรากพันกันนะคะ อันนี้ก็ปลูกแบบน้ำนิ่ง แบบฝาลอยนะคะ ฝาลอยก็คือไม่ได้ปิดข้างบนนะคะ ก็ปล่อยให้เขาลอยน้ำอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นผักชี เริ่มจะแก่แล้วนะคะ ต้องถอนออกทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะทำการนำต้นกล้าอย่างอื่นมาใส่กล่องนี้นะคะ ถ้าน้ำมัน สภาพไม่ดีแล้วก็แนะนำให้ เปลี่ยนน้ำนะคะ ล้างถุงแล้วก็ เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะทำการปลูกผักชนิดอื่นนะคะ หรือว่าจะชนิดเดิมแต่ก็ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะ น้ำที่เรา อยู่ในกล่องเราก็นำมาให้กับ ฝรั่งหรือผักอะไรอื่นๆของเราข้างนอกก็ได้นะคะ งามมากๆเลยนะคะ จะเอามาให้ พวกฝรั่งพวก ต้นไม้อย่างอื่นก็ได้เนาะเป็นปุ๋ยที่ดีเลยนะคะนี่ ทดลองปลูกหลายแบบเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ